ใส่ชุดด้วยอ่ะ
สักครู่เดียวนะครับ
เอาพี่เยนหลี่นั่งไหน
อีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ
พี่เยนหลี่ไหน
เข้าสู่ช่วงพิธีการกันแล้วนะครับให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเตรียมตัวกันนิดนึงแล้วกันนะฮะอีกสักหนึ่งเพลงกับพวกเรา
สวัสดีค่ะ จูลี่ นี่เจอห้องกำบังอีกแล้วอ่ะ นี่รุ่นคุณนี่แหละเนี่ย หันหน้าจ้ะหันหน้า เออเธอไปยืนหลังไป อาใบเตยหันหน้ามา บายเปรมพี่เปรมขยับอีก เออ อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่ากด love กด love หนึ่งสองสามกดไลค์กดไลค์หนึ่งสอง โอเคครับ เฮ้ยพี่เล็กมางานเดียวเนี่ยได้ครบเลยนะเนี่ย งานพบปะ ถ่ายกับพี่เล็กเนี่ย ถ่ายกับพี่เล็ก
ให้แค่ใจสักนิด เธอคิดว่าเธอเป็นคนพิเศษ
เออ หนึ่งสองสาม
แค่เธอรู้สาเหตุ
หนึ่งสองสาม
ที่รู้มีการแปลกไป
สาม
ฝากคิดถึงเสียงเธอฝากคิดถึงสายตาในช่วงเวลาที่เราไกลกัน
จน
มันอยู่กลางสายลมมันอยู่ในความฝันมันควบคุมตัวเอง
ไปพาแฟนมาด้วย
ยากเหลือเกิน
พาแฟนมาด้วย
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้
ไปเตยแล้วข
คงต้องหลงรักเธอแน่เลยควรหยุดไหม
ยับให้พี่ออกมาหน่อย
ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนใจ
พี่เล็ก ไม่มีชุดกระโปรงเหมือนกัน
แล้วเมื่อไร
อย่าถ่ายคือหนึ่ง หน่งสอง
หัวใจึก็ คิดถึง เธอ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เธอนั้นจะคิดอย่างไร
ครับ ได้ได้
ไม่รู้อะไร บางอย่าง
ได้อยู่
ดูสนิทคุ้นเคย ควรจะคิดว่ามาเป็นแฟนดีไหม ฝากคิดถึงเสียงเธอฝากคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราไกลกัน มันอยู่กลางสายลมมันอยู่ในความฝันมันควบคุมตัวเองช่างยากเหลือเกิน
โต๊ะเราแบบนั่งแบบแน่นอ่ะ
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้
โต๊ะนี้นั่ง เออ
คงต้องหลงรักเธอแน่เลยควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย
ถ่ายกับพี่เจี๊ยบ
ยิ่งคุ้นเคยทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง
พี่เจี๊ยบ หนึ่งสอง
นอนกอดหมอนถอนใจ แล้วเมื่อไร หัวใจของเฝ้าแต่คิดถึง
ไหนถ่ายให้พี่ชายดูดิ
ไม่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 
ถ่ายกับลูกสาวหน่อย ถ่ายกับลูกหน่อย <laughs> ไปเตยถ่ายกับแม่ดิ ถ่ายไปเตยก่อน นี่หนึ่งสอง
คงต้อง
มันกินอยู่ไหม
ฮะ
มันกินอยู่
แม่ไม่ต้องกินนะ
ส่งรูปเมื่อกี้ให้หน่อยสามคนอ่ะ
หัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทุกวัน มองสอนในใจ แล้วอะไร หัวใจของเฝ้าแต่คิดถึง เธอ ครับผมจากผลงานพี่เวเวนะครับขออนุญาตส่งต่อให้กับพี่พิธีกรสุดหล่อนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับพิงค์เว เว สุดยอดแห่งวงดนตรีในงานมงคลสมรสนะครับ ตอนนี้ติด top hit chart 1 ใน 10 ของบิลบอร์ดเลยนะครับ ค่าตัวก็ 2,500 นะฮะเล่นทั้งคืนเลย ใช่ไหมอาจารย์โอ้ขออภัย 25,000 ไม่ใช่ 2,500 นะ โอเคครับ ยินดีต้อนรับแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ เข้าสู่ภายในห้องยนต์นทีอาคารสโมสรนายทหารสัญญาบัตรในค่ำคืนนี้กับพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาว น้องโฟเจ้าบ่าว และน้องมิ้นเจ้าสาว ในลำดับพิธีการต่อไปผมขออนุญาตเรียนเชิญเหล่านางฟ้าผู้โปรยปลายกลีบดอกไม้ให้กับคู่บ่าวสาวเข้าสู่ภายในงาน ขอเสียงปรบมือต้อนรับ